วันนี้เสนอตอน เทศกาลดอกไม้ไฟในฤดูร้อน
หลังจากเทศกาลดอกไม้ไฟในฤดูร้อนของปีที่แล้วที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ชาวหมู่บ้านออนเซ็นของคุณคาปิบาร่าก็ตื่นเต้นและเตรียมตัวที่จะจัดงานอีกครั้งในปีนี้ ทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่างานนี้ไม่เพียงแค่เป็นงานประจำปีที่สนุกสนาน แต่ยังเป็นโอกาสที่หมู่บ้านจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากหมู่บ้านอื่นที่มาร่วมชมความงดงามของดอกไม้ไฟ และสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในงานนี้ เช้าวันหนึ่งครอบครัวคาปิบาร่าได้เรียกประชุมที่ศาลากลางหมู่บ้านเพื่อวางแผนงานดอกไม้ไฟในฤดูร้อน คุณพ่อคาปิบาร่ากล่าวขึ้นว่าปีนี้เราต้องการให้งานดอกไม้ไฟดีกว่าปีที่แล้วทุกคนในหมู่บ้านจะได้มีส่วนร่วมในการจัดเตรียมงานนี้ คุณหมีช่างไม้ที่มีความสามารถด้านการก่อสร้างยกมือขึ้นและพูดว่า ผมสามารถสร้างเวทีสำหรับการแสดงดนตรีและจุดดอกไม้ไฟได้ดีขึ้นในปีนี้ผมจะขอความช่วยเหลือจากคุณกระรอกในการจัดเตรียมร้านอาหารด้วย คุณกระรอกตอบกลับด้วยรอยยิ้มแน่นอนครับ ปีนี้ผมคิดจะเปิดร้านอาหารพิเศษที่มีเมนูใหม่ๆ ผมอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านได้ลองชิม คุณแก่ร้านน้ำผลไม้ก็กล่าวขึ้นบ้าง แล้วฉันจะนำผลไม้สดๆมาทำน้ำผลไม้เย็นๆให้ทุกคนได้ดื่มคลายร้อนลูกเล็กคาปิบาร่าที่นั่งฟังอยู่ก็เอ่ยขึ้นอย่างตื่นเต้นผมอยากจัดร้านเกมตักปลาครับผมอยากให้เด็กๆที่มางานนี้ได้เล่นสนุกเหมือนผม คุณหมาตำรวจที่คอยดูแลความปลอดภัยในหมู่บ้านก็ให้คำแนะนำผมจะช่วยดูแลความปลอดภัยให้ทุกคนมั่นใจว่างานนี้จะเป็นงานที่ปลอดภัยและสนุกสนานอย่างแท้จริง ทุกคนในหมู่บ้านตกลงที่จะช่วยกันอย่างเต็มที่ในการจัดเตรียมงานดอกไม้ไฟในฤดูร้อนนี้ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะราบรื่นไปทั้งหมด2 วันก่อนวันงานขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งกับการเตรียมงานคุณหมาตำรวจสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ ขณะที่เขาเดินตรวจตรารอบหมู่บ้านเขาพบว่ามีลมแรงพัดผ่านลานกว้างที่เตรียมไว้สำหรับการจัดงานและร้านค้าที่ตั้งขึ้นชั่วคราวต่างพังลงมาเพราะถูกลมพัด ลมพัดแรงมากขนาดนี้ร้านค้าจะตั้งอยู่ไม่ได้แน่ๆถ้าเรายังใช้สถานที่นี้คุณหมาตำรวจพูดด้วยความกังวลใจเขารีบไปบอกข่าวร้ายกับครอบครัวคาปิบาร่าเราจะทำยังไงดีลูกเล็กคาปิบาร่าถามด้วยความกังวลถ้าลมยังพัดแรงอย่างนี้งานดอกไม้ไฟคงจะจัดไม่ได้แน่ๆคุณพ่อคาปิบาร่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่า เราต้องหาสถานที่ใหม่ที่ลมไม่พัดแรงขนาดนี้แต่เราต้องรีบแล้วเพราะงานใกล้จะถึงแล้วคุณนกนักเดินทางเสนอความช่วยเหลือข้าพเจ้าเคยบินผ่านบริเวณริมลำธารที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมันเป็นที่ราบเรียบและลมไม่พัดแรงเท่าที่นี่เราอาจจะย้ายไปที่นั่นได้ คุณหมีช่างไม้และคุณหมาตำรวจรีบไปสำรวจพื้นที่ใหม่ตามคำแนะนำของคุณนกนักเดินทางพวกเขาพบว่าที่ริมลำธารมีพื้นที่กว้างขวางและร่มเย็นเหมาะกับการจัดงานหลังจากสำรวจแล้วทุกคนตัดสินใจย้ายงานไปยังริมลำธารคุณหมีช่างไม้เริ่มสร้างเวทีใหม่และร้านค้าอย่างรวดเร็ว ส่วนคุณกระรอกก็เตรียมอุปกรณ์ทำอาหารและคุณแกะก็นำน้ำผลไม้มาเตรียมขาย ลูกเล็กคาปิบาร่าช่วยคุณแม่คาปิบาร่าเตรียมเกมตักปลาและอื่นๆในขณะที่คุณหมาตำรวจและคุณนกนักเดินทางช่วยกันจัดระเบียบการจราจรและบอกนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานที่ เมื่อฟ้ามืดลงทุกคนในหมู่บ้านและนักท่องเที่ยวจากหมู่บ้านอื่นๆก็มารวมตัวกันที่ริมลำธารบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขร้านค้าเปิดขายของอย่างคึกคักเด็กๆเล่นเกมตักปลาและวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานคุณจิ้งจอกนักดนตรีเริ่มบรรเลงเพลงเพื่อเปิดงานดอกไม้ไฟและเมื่อดอกไม้ไฟดอกแรกพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทุกคนก็ตื่นเต้นและเงียบฟังเสียงระเบิดที่สวยงามดอกไม้ไฟหลากสีสันสว่างไสวเหนือท้องฟ้าเหนือริมลำธารทำให้ทุกคนรู้สึกประทับใจมันสวยมากลูกเล็กคาปิบาร่ากล่าวด้วยรอยยิ้มผมดีใจที่เราสามารถแก้ปัญหาได้และทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้คุณพ่อคาปิบาร่ามองลูกด้วยความภาคภูมิใจใช่แล้วลูกไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่เราได้ทำงานร่วมกันและเอาชนะอุปสรรคต่างๆในคืนนั้นทุกคนกลับบ้านด้วยรอยยิ้มและความทรงจำที่สวยงามเกี่ยวกับงานดอกไม้ไฟในฤดูร้อนนี้ไม่มีใครลืมถึงความพยายามร่วมกันของทั้งหมู่บ้านที่ทำให้งานนี้สำเร็จและเป็นไปด้วยความราบรื่นและสนุกสนาน
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ